พระครูสาธิตกิติยาน เจ้าคณะตำบลศรีราชา เจ้าอาวาสวัดราชนิยมธรรม ขอเชิญชวนประชาชนร่วมงดเหล้าและละเว้นอบายมุขในช่วงเข้าพรรษา โดยในปีนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จะตรงกับวันอาสาฬหบูชา และวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมตรงกับวันเข้าพรรษา จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันลดละเลิกอบายมุขและรักษาศีลตลอดระยะเวลาในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งจะทำให้จิตใจผ่องใสและร่างกายแข็งแรง รวมถึงสถานการณ์ในช่วงนี้เกิดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า การลดละเลิกอบายมุขก็เป็นสิ่งที่จะลดการแพร่กระจายของเชื้อได้อีกทางหนึ่ง และขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความมีสติ ไม่ประมาท ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่รัฐบาลได้ออกมาอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทั้งกับตนเอง ครอบครัวและชุมชน
ส่งไปที่โรงพยาบาลด้วยตาม ใช่ครับ ตรงนี้ได้ ได้ตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามที่พักคอยเป็นที่